นะครับปวดหัวนะครับเป็นหวัด
อ่าฮะ คือนอนคือลุกไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างงี้ไหม
ก็พอลุกขึ้นนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อโทษ
ใช่
ครับผมแต่มันคือไม่มีแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะฮะ ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำให้ทุกคนได้สนุกสนานกันนะครับในรายการของเรานะครับ
ครับผม ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้นะฮะฝน
ถูกต้องฝนตกบ่อย
ถูกต้อง
ใช่
นะครับอ่ะก็ว่ากันไปฮะมาลุยกันครับส่วนตอนนี้มาเข้าสู่ช่วงแรกของเราเป็นประจำเลยดีกว่านะฮะที่พูดเริ่มรายการแต่ว่าไปรอผลอีกที
ครับ
ตอนจบรายการ
ถูกต้องก็คือ MV vote นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีเพลง เย
MV vote ของเราในวันนี้
้ ครับ
นะฮะให้ตรงกับวันอังคารครับเป็นวันที่น่าเบื่อที่สุดในสัปดาห์
ทำไมครับ
เราเลยเอาเพลงคึกคักมาไง
ฮะ
ถูกไหมเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยนะฮะเริ่มเซ็งละ
ถูกต้อง เริ่มเซ็ง
อังคารเนี่ยหงุดหงิดสุด
ก็คือต้องหาเพลงที่สนุก
ๆถูกต้อง
นะมาให้ทุกคนได้แบบคลายเครียดกันนิดหน่อย
นะฮะ ใช่เพราะว่าวันพุธนี่ก็จะเริ่มจะลุ้นแล้วว่าเดี๋ยวพฤหัสแล้วพอศุกร์เสาร์พักผ่อนแล้ว
ครับผม พอสุขได้ มีความสุขแล้วนะครับ
พูดลิงก์ไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
<laughs> วันนี้นะครับหัวข้อของเรา
ครับผม
นะครับก็คือเพลงเต้นเพลงไหนที่มีท่าเต้นชิคโดนใจคุณที่สุดครับผมเดี๋ยวเราไปดู VTR กัน
นะฮะไปชมกันครับมีเพลงอะไรบ้างฮะ
ให้ผู้ชายช่วยดูแลให้เขาคอย take care อยู่กับเขาต้องทำอ่อนแอ จะได้มีเรื่องให้เขาไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อน
หัวใจอย่าเพิ่งไปคิด ให้มากมายอย่ามองได้ไหม อย่าไปสนใจ ความน่ารักช่างอันตรายจะพ่ายแพ้
เย้นะครับ
Yeah นี่คือ 3เพลงของเราในวันนี้
ถูกต้อง
นะฮะขยายคำว่าชิคนิดนึงครับเพลงไหนชิคที่สุดชิคเนี่ยในความหมายถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
ขยายหน่อยฮะ
CHICK
แปลว่า
ไก่ไก่นี่คืออาการของคนที่ ไม่ได้มีอย่างนั้นจริงๆเช่นสมมุติว่าในกองเปิดมาเป็น10แจ็คในมือเราเนี่ยไม่มีแหม่มแต่ว่าเราจะทำประเหมือนว่าเรามีแหม่ม
ครับ แหม่มคิง <laughs> ไม่ใช่ นะครับ
อันนี้การพนันไม่ดีไม่ดีครับผมชิคนี่คือเท่คูล
ไม่ใช่ ขอความหมายของมันหน่อย เอาดูดี
ดูอร่อดูอะไรเงี้ยแบบโอ้ยวันนี้รุ่นนายชิคว่ะนายใส่ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยเท่นั่นเองครับ
อ๋อ นะฮะก็คือว่า เพลงวันนี้พวกเราต้องสังเกตนิดนึง
ครับผม
3เพลงนี่คือไม่มีท่าเต้นแบบที่เป็นส่วนไหนที่คล้ายกันเลยอย่างเพลงของพี่มาช่าเนี่ยก็จะมีใช้ไหล่นะครับติ๊ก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 
คือแต่ละเพลงมีท่าเต้นเอกลักษณ์ของตัวเอง ใช่เป็นท่าแบบว่า นวดเสร็จแล้วเป็นคลายเส้น
นะฮะส่วนน้องแกรน
นะฮะจริงๆผู้ชายชอบทำแก๊กแก๊ก
นี่เขาใช้มือ น้องแกรนนี่เขาใช้มือนะ
ฮะ ใช่น้องแกนเพลงเว้นวรรคนี่ก็บิดผ้าแห้ง
เว้นวรรค ไม่ใช่
บิด
ไม่ใช่นะครับ
แล้วก็แห้งแล้วประมาณนี้
อ่ะเพลงที่3นะครับ
ของพี่บีพีรพัฒน์เพลงอันตรายครับเป็นท่านี้
เป็นยังไงครับ มันไม่ใช่ขาเหรอฮะเขาเน้นขาหรือเปล่าแบบ
ป่านี่ผมคิดของผมเอง
โอ้โห
ครับผม นะฮะก็ feel ประมาณนี้นี่นั่นเองนะฮะ 3เพลงที่มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์
นะฮะแต่ผม ฟัน ธงเลย
ว่า
เพลงน้องแกนชนะแน่นอน
อ๋อเพราะ
ก็พี่บอกว่ามันชิคใช่ไหม
ใช่
นี่ไง เอ็กอีเอ็กเอ็กเอ็กอีเอ็กเอ็กไก่ขัน
ท่าบิดนะท่าไก่อะไรอย่างนี้นะ
ถูก
ครับผม
ผมไม่ดูสคริปต์ไปนะผมตอบว่าเพลงนี้ชัวร์
เรียกว่าใช้ sense ล้วนๆนะฮะส่งกันเข้ามาได้ครับอยากให้เปิดเพลงไหนนะฮะหรือว่าคิดว่าเพลงไหนเนี่ยนะฮะท่าเต้นหรือว่า
นะครับ ถูกต้อง ใช่
dance เนี่ยชิคโดนใจคนสุดๆครับนะฮะ MV 1 MV 2หรือ
ครับผม
MV 3ครับส่งกันมาได้เลยที่ 424 2666 นั่นเอง
ครับผม
ส่วนตอนนี้เราเบรกเพลงเต้นๆมันๆนะครับไปเข้าสู่เพลงที่เหมาะวันอังคารแบบนี้มาก
ยังไงครับ
วันเซ็งๆ
โทษนะครับ เน้นมากเลยนะฮะมีอะไรกับวันอังคารหรือเปล่า
ไม่ใช่มันผมเคยนั่งดูมาไงว่าในรอบอาทิตย์เนี่ย
ครับ
วันอังคารกับวันพุธเนี่ยจะเป็นวันที่น่าเบื่อที่สุดในสัปดาห์
ซึ่งเป็นวันที่พี่โตโต้จัดรายการตลอดนะครับ
ใช่ก็จะมีคนก็จะมานั่งเบื่อกันแบบโอ้
นั่งเบื่อ
มาอีกแล้วโอ้โห
งั้นผมไม่มาวันอังคารละ
อ้าว บ้าไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้คุณ
<laughs> อ่ะ
Ruj มีความสุขแน่ผมจัดของดีมาให้ครับผมแต่ว่าตรงนี้เราเอาเพลงของหนุ่มๆวงนี้มาฝากกันก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าเพลงของเขาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับล่าสุดนี่ได้
จริงเหรอฮะ ครับผม
top download นะ
คือต้องบอกว่าหลายอาทิตย์มากที่เขาติด top download ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเขามีอัปเดตด้วยในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรมาอัปเดตนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดู
ครับผม
MV ของเราเลยครับกับ MV ที่ชื่อว่าเจ็บไปรักไปครับผม
เจ็บไปรักไป Yesterday ครับ
ตอนนี้ก็ต้องรู้สึกว่าดีใจมากครับที่แบบว่าเพลงของพวกเราเจ็บไปรักไปขึ้นเป็น top download อันดับหนึ่งนะครับ ก็ตอนแรกจริงๆก็ไม่ได้คาดคิดนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ฟังเพลงนี้แล้วชอบแล้วก็รู้สึกดีกับเพลงเพลงนี้หรือรู้สึกว่ารู้สึกโดนและอย่างหนึงผมต้องขอบคุณพี่ฟองเบียร์ด้วยครับแล้วขอบคุณพี่โตแล้วขอบคุณวีเรคคอร์ดครับที่ มอบเพลงดีๆมอบโอกาสดีๆให้พวกเรา Yesterday ทั้ง 4 คนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็พวกเราก็กำลังทำเพลงต่อไปเรื่อยๆ ก็อัลบั้มเต็มก็น่าจะปลายปีนี้ครับส่วนเพลงต่อไปนี่ อีกสักประมาณ
น่าจะเดือนหนึ่งได้
เดือนหนึ่ง2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ